ฮ่า ท่านผู้ชมครับ ผมจะพูดอะไรให้ฟังนะฮะ <laughs> ก็คือเรื่องมีอยู่ว่านะครับ ผมได้เล่นไป ค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะ แต่ว่าลืมกดอัด ใช่แล้วครับ ผมลืมกดอัดหน้าจอนะครับ ซึ่งผมเล่นไป เยอะแล้ว <laughs> ทำให้ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาสรุปว่าทำอะไรไปบ้างแล้วนะครับ หลังจากที่เล่นไป ได้ เกือบชั่วโมงหนึ่งนะ ก็ลืมบันทึกหน้าจอนะครับ ก็เลยจะมาอธิบายแล้วกันว่าผมทำอะไรไปบ้างนะครับ ใน part ที่ห้านี้นะครับ แต่ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Foundation ใน part ที่ห้านะครับ หลังจากที่ลืมกดบันทึกหน้าจอนะครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาอธิบายดีกว่าว่าในช่วงที่เราเล่นไปแล้วลืมบันทึกหน้าจอเนี่ย เราทำอะไรไปบ้างนะครับ จะเห็นได้ว่าบ้านเรือนของเราเนี่ย อัปเกรดมาเป็นบ้านหินบ้านไม้แทบจะทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าผมทำอะไรไปบ้างนะครับ สิ่งแรกที่ผมทำเลยนะครับ ค่อยๆอธิบายอะไรกันเนาะ ไม่รู้ว่าจำอะไรได้บ้างไหมว่าทำอะไรไปบ้างแล้วนะครับ ผมได้ซื้อพื้นที่ขยายพื้นที่ตรงนี้นะครับ ในส่วนแรกเลย เอ่อ ต่อจาก part ที่แล้วเนาะ ก็ขยายพื้นที่ตรงนี้แล้วก็ตัดต้นไม้นะครับ แล้วก็ย้ายโรงงาน ที่เป็น เอ่อ โรงงานตัดไม้นะครับ โรงงาน เอ่อ ทำไม้กระดานมาไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าทำไมถึงเป็นเหตุผลที่ผมย้ายนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าที่จุดไหนเนี่ยที่เป็นโรงงาน เอ่อ พวกนี้นะครับ โรงอุตสาหกรรมจะเป็นพื้นที่แดงๆนะครับ นั่นก็คือโซนที่ไม่เหมาะกับการสร้างที่พักอยู่อาศัยของชาวบ้านนั่นเองนะครับ แล้วตอนนั้นน่ะ เอ่อ ที่ตัดไม้ตรงนี้เนี่ยมันอยู่ประมาณตรงนี้ครับ ทำให้โซนนี้มันเป็นโซนสีแดงนะครับ ผมก็เลย เอ่อ เขาเรียกว่ารื้อทิ้งนะ แล้วก็ไปสร้างใหม่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างเลยคือสถานที่ประมงเนี่ยมันอยู่ไกลกับจุดหาปลาเกินไปนะครับ มันอยู่ตรงนี้แต่ก่อนอยู่ตรงนี้เลยนะครับ มุมนี้ ผมก็เลยพังทิ้งแล้วก็มาสร้างตรงนี้แทนนะครับ แล้วก็สร้างกรานารีนะครับ ไว้ตรงนี้เลย เพราะว่าคนหาปลาจะได้ไม่ต้องเดินไกลนะครับ ก็คือหาปลาเสร็จแล้วเอาปลามาขึ้นฝั่ง แล้วก็เอาเข้าเก็บไว้ตรงนี้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องไกลนะฮะ แล้วก็ผมได้ขยายจากส่วนของ ร้านค้าตรงนี้นะครับ จากตรงนี้ มาไว้ตรงนี้ด้วยสองที่นะครับ เพื่อที่จะให้โซนสีเขียวเนี่ยเป็นเขียวเข้มนะฮะ ก็คือสถานที่อยู่ใกล้ตลาดเนี่ยคนมักจะมาตั้งบ้านนั่นเอง ก็เลยขยายมาตรงนี้นั่นเองนะครับ เออ แล้วก็ขยับอะไรอีกวะ เออ แล้วก็ส่วนของเตาเผาถ่านนะครับ ผมก็พังทิ้งแล้ว เพราะว่ามันอยู่ประมาณตรงนี้ใช่ไหม ก็เลยพังทิ้งแล้วก็อาจจะต้องเอามาสร้างตรงนี้แทนนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกนะครับ แต่ก็ทำประตูตรงนี้คนจะได้ไม่ต้องเดินอ้อมนะครับ ก็เดินมาเข้าตรงนี้ได้เลย เดินออกเดินเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่ามีบ้านอยู่ตรงนี้สามหลังด้วยกันนะครับ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้อัปเกรดโบสถ์ขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ให้สามารถจุคนได้เยอะมากขึ้นนะครับ รองรับชาวบ้านที่มาเพิ่มเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ก็เสียดายจริงๆว่าไม่ได้บันทึกในช่วงนั้นไว้นะครับ แล้วก็มีขยับขยายเอ่อโรงงานตรงนี้ออกมาตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ใน part นี้เนี่ยเรามีอะไรที่ปลดล็อกมาเยอะเลยระหว่างที่ผมไม่ได้บันทึกหน้าจอเนี่ยมันมีสิ่งปลูกสร้างที่โอ้โหผมว่าน่าสนใจเยอะเลยนะครับ เนี่ยโรงงานผลิตทองคำ <laughs> โรงหลอมทองคำนะครับ อันนี้คือโอ้ผมว่าน่าจะน่าจะสุดอะถ้าสร้างโรงหลอมทองคำเสร็จ แล้วก็มีโรงแบบว่าโรงเจวเวลรี่ด้วยนะครับ ก็คือพวกเครื่องเพชร อันนี้โอ้โหผมว่าถ้าทำออกมาแล้วน่าจะขายได้แพงนะครับ แล้วก็เออตลาดนะครับ ผมมีตลาดที่เป็นแบบรูปแบบใหม่ขึ้นมานั่นก็คือตลาดขายเสื้อผ้านั่นเองนะครับ นอกจากจะขายอาหารแล้วยังมีขายเสื้อผ้าด้วยนะเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ อาหารเนี่ยรู้สึกว่าอาหารเราอ่ะจะไม่เพียงพอเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเบเกอรี่เราก็ผลิตไม่ทัน เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราทำเรามีคนงานน้อยครับ ก็เลยตัดเกี่ยวข้าวเนี่ยไม่ทันไปทำเบเกอรี่นั่นเองนะครับ เพราะนั้นแล้วผมจะเน้นไปที่อาหารก่อน ก่อนที่จะสร้างโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ก็จะเน้นไปที่อาหารก่อนแล้วกัน คิดว่านะใน part นี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอาหารว่าเราทำอะไรได้บ้างนะครับ มันจะมีหลายอย่างเลย มีที่ปลดล็อกมาใหม่ก็มี Dairy Farm นะครับ อันนี้ก็คือฟาร์มโคนม ฟาร์มโค ฟาร์มวัวนะครับ วัวนมนั่นแหละ เนี่ย เพื่อที่จะเอาไปทำเป็นชีสได้นั่นเองนะครับ โดยเอานมเนี่ยไปทำเป็นชีสแล้วเอาชีสมาขายได้ อันนี้ก็เลยน่าสนใจนะครับ แล้วก็ต่อจาก part ที่แล้วนะ เราปลดล็อก hop farm นะครับ ก็คือฟาร์มปลูก hop เพื่อที่จะเอา hop ไปทำเบียร์นั่นเองนะครับ อันนี้น่าสนใจเหมือนกัน เพราะนั้นแล้วผมจะเน้นไปที่อาหารก่อน เพราะว่ารู้สึกว่าประชากรของเราเนี่ยจะมีอาหารไม่เพียงพอนะครับ เราดูจากค่าความสุขของประชากรตรงนี้นะ ก็ขาดขาดอาหารไปนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะทำวัวนมก่อนนะฮะ โดยการที่เราสร้างสถานที่ทำงานอยู่ไกลบ้านของประชากรของเรานะครับ ก็จะมีผลของในเรื่องของความสุขของการทำงานของเขาด้วยนะครับ เพราะว่าเขาต้องเดินไกลนะครับ มันจะเสียเวลาแล้วก็เหนื่อยนั่นเอง ซึ่งผมว่าเราควรที่จะคำนึงถึงในจุดนี้ด้วยเช่นกันนะครับ เพราะนั้นแล้วฟาร์มวัวก็อาจจะอยู่แถวๆนี้แหละ บริเวณนี้แหละนะครับ อ่า สถานที่ builder ของเราเนี่ยก็อยู่ไกลเช่นกันนะครับ ในจุดนี้ทำให้คนทำงาน builder เนี่ยก็เดินไกลเหมือนกันนะ ผมว่าจะขยับขยายสถานที่ builder มาไว้ในโซนนี้ด้วย เพราะว่าในอนาคตเราจะได้สร้างโซนนี้นะครับ เพราะนั้นแล้วก็ สร้างเลยแล้วกัน ก็อาจจะต้องขยาย Builder Workshop ออกมาไว้แถวๆนี้นะครับ แล้วก็ต้องอาจจะสร้าง Granary เพิ่มอีกนะ ใช่ไหม เอาไว้เก็บพวกนมพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะต้องสร้างตรงนี้แหละ ส่วน Granary เอ่อ Warehouse นะครับ ผมเพิ่มมาตรงนี้ด้วย จะได้แบบว่าเลื่อยไม้เสร็จก็เอาเก็บเข้าตรงนี้เลยนะครับ ไม่ต้องไปไกลนั่นเอง ส่วนตรงนี้อาจจะต้องล้อมกำแพงอีกรอบอ่ะ <laughs> น่าต้องล้อมกำแพงอีกรอบ โอเค งั้นก็ล้อมกำแพงแล้วกันนะครับโอเค เสร็จไปแล้วคอกวัวของเรานะครับ คอกวัวของเราก็ไม่มีทางออกนะ ก็ทำเป็นวงกลมแบบนี้เลยนะครับ ก็เข้าทางนี้ออกทางนี้เลย ออกทางเดียวนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมทำทางออกไว้ เพราะว่าจะได้เดิน เดินผ่านมาไง เดินผ่านมาเข้าคอกวัวได้เลยนะครับ สำหรับคนที่ทำงานในคอกวัวนะครับ จะได้แบบว่าเดินมาทางนี้ก็ได้ หรือจะเดินอ้อมมาฝั่งนี้ก็ได้นะครับ แต่รู้สึกว่ามันจะไกลนะ ใช่ไหมเราก็ต้องลองมาดูก่อนว่าคนที่มาทำงานตรงนี้เนี่ยต้องเลือกคนที่เขาอาศัยอยู่ใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราวัวน้องวัวของเรานะครับ จะเป็นยังไงนะ นี่ครับ เราสามารถกดสปอนวัวออกมาได้เลยนะครับ เหมือนกับกดสปอนแกะตอนนั้นเลยนะครับ เหมือนกับว่าเราอยากได้กี่ตัวเราก็กดออกมาได้เลย เดี๋ยวเราขอดูกันนะ หนึ่งนี่ไง โอ้โห น้องวัว น้องวัวออกมาตัวเล็กๆนะครับเฮ้ย น้องวัวมีแอนิเมชันการเดินด้วย มีหางสะบัดด้วยนะเนี่ย แตกต่างกับน้องแกะนะครับ ดูน้องแกะแบบขาน้องไม่เดินอ่ะ ขาน้องแบบสไลด์ไปเลยอ่ะ นี่เห็นไหม แล้วก็ตัวเป็นแข็งๆทื่อๆน่ะ แล้วขาสไลด์ไปอย่างนี้เลย <laughs> ตัวแข็งๆไม่มีแอนิเมชันนะครับ แต่สำหรับน้องวัวมีหางสะบัด แล้วก็เวลาเดินนี่มีขาก้าวเดินด้วยนะครับ โอ้โห คนพัฒนาเกมทำไมถึงได้ทำกับน้องแกะอย่างนี้นะครับโอ้โห ดูน้องวัวดิเดินแล้วหางสะบัดด้วยอ่ะ เราจะเอากี่ตัวดิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ สักสิบตัวแล้วกันเนาะ พอดี เราก็จะมีปลา มีเบเกอรี่ แล้วก็ต่อไปก็คือโรงงานทำชีสด้วยอย่าลืมนะฮะ โอเค ไว้ตรงนี้แล้วกันไม่ไกลจากคอกวัวเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เพิ่มคนมาทำ store ตรงนี้นะครับ storage ตรงนี้ สองคน คนที่อยู่ใกล้ๆที่สุดนะ มาทำงานได้เลยนะครับ เราจะเอานมแล้วก็ข้าวที่เป็นข้าวสารแล้ว แล้วก็ข้าวที่ยังไม่เป็นข้าวสารมาเก็บตรงนี้นะครับ ก็จะเก็บใกล้ๆเลยก็คือเกี่ยวเสร็จตรงนี้ก็เอาเข้ามาเก็บตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราเก็บอะไรบ้าง เป็นเบอร์รี่ชีสแล้วก็เบเกอรี่ โอเค พอได้ เก็บอะไรได้อีก โอ้ ในข้างหน้านี่เราจะมีองุ่น มีอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ มี hop โอ้ ผมว่าเราต้องสร้างโรงปลูก hop ด้วยว่ะ อาจจะสร้างไว้บริเวณนี้แหละนะ อันนี้เป็นไร่นา แล้วก็สวนนา แล้วก็สวน hop ติดๆกันเลยนะ น่าจะพอได้อยู่นะ แล้วก็ไปทำเบียร์ แล้วก็อาจจะเอา hop มาเก็บตรงนี้นะครับ ใกล้ดี หูนมแป๊บเดียวได้เจ็ดสิบสองแล้วอ่ะ นมอ่ะ อันนี้คือนมแป๊บเดียวนะเนี่ย งั้นก็รอโรงทำชีสเสร็จก่อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ โรงปลูก hop ปลูก hop เพื่อเอาไปทำเบียร์ เพราะนั้นแล้วก็อาจจะสร้างไว้ใกล้ๆกับโรงนา เพราะว่ามันเป็น เป็น เอ่อ สิ่งปลูกสร้างประเภทเดียวกันเนาะ พื้นที่เขียวๆนี่คือเขียวๆเข้มๆนี่คือเหมาะสมกับการปลูกใช่ไหม เหมาะสมกับการปลูก hop แล้วก็เอา hop ไปทำเบียร์ เพราะนั้นแล้วเราก็ต้องมีโรงผลิตเบียร์ นี่ครับที่เราปลดล็อกมาใหม่ แล้วมันเป็นวงกลมสีแดงแบบนี้นี่คือ แน่นอนครับว่าสร้างใกล้หมู่บ้านไม่ได้นะครับ จะทำให้ชาวบ้านได้รับการรบกวนนั่นเอง เรามีโรงเบียร์ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยเราจะจำเป็นจะต้องสร้างแบบโรงงานอุตสาหกรรมอีกเยอะมากอะ่ะ แล้วเขตพื้นที่ตรงนี้นี่คือต้องมี ต้องมีอะไรบ้างอะ่ะ มี blacksmith นะครับ โรงสร้างพวกสิ่งของเครื่องไม้เครื่องมือ แล้วก็มีโรงหลอมเหล็ก โรงหลอมทอง อะไรต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดเลย แน่นอน เฮ้ย hop ปลูกแล้วว่ะ นี่คือวิธีการปลูก hop โอเคครับ เขาทำเป็น เป็นไม้แล้วก็เป็นเส้นใยตะข่ายนะฮะ hop ก็จะเป็นไม้เลื้อยนะ ก็เลื้อยขึ้นมาตามเส้นใยตะข่ายเลย เฮ้ย เกมแบบสุดยอดว่ะ แจ่มจริง ผมเอา granary มาวางตรงนี้มันก็ทับไร่นาอีก <laughs> อาจจะทับไร่นานะครับ แต่ว่าก็ ก็น่าจะต้องจำเป็นจะต้อง จะต้องทำไหมอ่ะ ใช่ จำเป็นจะต้องสร้างแหละ granary อ่ะ ไม่สร้างไม่ได้ว่ะ ไม่งั้นถ้าเราเอาเบียร์มาเก็บตรงนี้นะ กว่าจะคนขายเบียร์ กว่าจะเดินมาหยิบเบียร์ตรงนี้ แล้วก็ เอาไปขายอ่ะ มันก็ไกลเกินปะใช่ไหม เพราะนั้นแล้วสร้างเบียร์เสร็จก็เอาไปเก็บตรงนี้เลย แล้วก็คนที่จะเอาเบียร์ไปขายอ่ะ ก็ มาหยิบตรงนี้ได้อะไรเงี้ย ผมก็ <laughs> ผมงงตรงคฤหาสน์ของผมเนี่ยนะครับ ในการสร้างคฤหาสน์บนภูเขาเนี่ย จริงๆแล้วด้านหน้าตรงนี้คือด้านด้านหน้าที่หลอกนะครับ ไม่มีใครเดินขึ้นด้านนี้นะครับ เพราะว่าไม่สามารถปีนขึ้นไปบนภูเขาตรงนี้ได้นะครับ และคนที่จะเข้าไปในคฤหาสน์เนี่ย รวมถึงปลัดอำเภอของเราด้วยนะครับ ต้องเดินอ้อมตรงนี้เลย อ้อมภูเขาเห็นไหม เดินแบบจนเป็นทางเลยอ่ะ เนี่ย เดินอ้อมเรามาเข้าข้างหลังนะครับ นี่คือประตูจริงนะเนี่ย ส่วนข้างหน้านี่คือประตูหลอกนะครับ คือการสร้างไว้หลอกๆนะ ว่าหันหน้ามาทางนี้ที่จริงแล้วทางเข้าอยู่ฝั่งนู้น อะไรของกูวะเนี่ย โรงงานเบียร์เพิ่มคนเข้ามาทำงานครับ เอ้ย โรงงานเบียร์ทั้งโรงงานเนี่ย เพิ่มคนเข้ามาทำงานได้แค่คนเดียวเหรอ <laughs> โรงงานเบียร์ทั้งโรงงานอ่ะ เพิ่มคนมาทำงานได้แค่คนเดียว คือหนึ่งโรงเบียร์นี่คือทำคนเดียวเลยใช่ไหม ไม่มีผู้ช่วยใดๆ อู้แต่ว่าโรงเบียร์นี่สวยจริงว่ะ นี่สวยจริงผมชอบเลย เป็นสิ่งปลูกสร้างที่สวยที่สุดแล้วนะครับ เนี่ย มีถังตรงนี้ ถังเบียร์ โอ้ผมอยากดูจริงๆเลย นี่ไงเขาเอาของมาใส่ในถังตรงนี้นะครับ ผมอยากรู้ว่าพอมันเป็นเบียร์ขึ้นมาเนี่ย จะทำให้ผมแบบว่าหิวขึ้นมาได้ไหมนะครับ <laughs> ผมอยากรู้จริงว่าจะมีน้ำเบียร์ขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมผมที่ผมคาดเดาแล้วนะเนี่ย ในถังเราต้องเห็นน้ำเบียร์ขึ้นมาแน่นอน เฮ้ย ค่าความสุขของประชากรของเราดูดิทุกคน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือคนที่อยู่ในเมืองของเราเนี่ย มีความสุขแทบจะทุกคนเลยนะครับ เอาจริงๆเลย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อะ ประชากรมีความสุขนะครับ เฮ้ย เขากำลังปั่นเบียร์ว่ะทุกคน โอ้โห ดูฟองเบียร์ตรงนี้ดิ อ้าว ไปซะละ กำลังดูเบียร์อยู่ เราไปดูดีกว่าว่าเราปลดล็อกอะไรได้บ้างนะครับ เทรดโบนัส บวกโบนัสในการเทรดเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้น่าสนใจ เอาครับ ปลดล็อกมาเลย เราปลดล็อกที่เป็นนี่ครับ tavern นะ ก็คือถ้าแปลเป็นไทยก็คือแบบที่นั่งดื่มนั่งกินอะไรเงี้ยครับ เขาจะเรียกว่า ถ้าเป็นคนจีนเขาจะเรียกโรงเตี๊ยมอะ ประมาณนั้นอะ นั่นแหละครับ ก็คือ เป็นสิ่งที่เราปลดล็อกมา เพราะนั้นแล้วคำว่า tavern นะครับ มันจะเขียนบอกเลยว่า a place to drink and eat meal ก็คือสถานที่ดื่มกินนั่นเอง เพราะนั้นแล้วตรงนี้เนี่ย น่าจะไปโยงกันกับเบียร์ที่เราผลิตนะ ใช่ไหม ผมว่าใช่แน่นอน เพราะนั้นแล้วเราสามารถที่จะสร้าง โรงเตี๊ยมนะครับ เพื่อให้คนมานั่งดื่มเบียร์ได้ เออ แบบว่าชาวคนทำงานของเราเนี่ย เวลาทำงานเหนื่อยๆนะครับ อาจจะ แวะมาดื่มเบียร์ได้นั่นเอง เป็นอะไรที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว นะครับ ในการที่จะสร้างสิ่งปลูกสร้างชิ้นนี้นะฮะ เดี๋ยว ถ้าผมสร้างโรงเตี๊ยมตรงนี้เนี่ย มัน มันจะดีไหมวะ โบสถ์อยู่ตรงนี้ แล้วมาสร้างโรงเตี๊ยม ที่นั่งดื่มเหล้าอยู่ตรงนี้ มัน หันหน้าเข้าหากันนี่คืออาจจะ <laughs> ถ้าตามถ้าในเกมอ่ะได้แหละแต่ว่าถ้าในตามความเป็นจริงอ่ะ มันอาจจะไม่ได้นะสถานที่ประกอบศาสนาอยู่ตรงนี้แล้วก็ สถานที่ดื่มเหล้าอยู่ข้างหน้าเลยอ่ะมัน อาจจะไม่ได้วะเอาจริงทำเลมันดีจริงๆนะหน้าโบสถ์เนี่ย มันมีตลาดตรงนี้ไงแล้วก็ นั่งดื่มตรงเนี้ย มัน คือทำเลมันดีจริงๆวะเอาจริงแล้วคนเดินสวนไปสวนมาน่ะถ้าตั้งตรงนี้ยังไงก็ได้ขายวะ ทำเลมันดีจริงว่ะโทษทีนะครับหลวงพ่อ <laughs> โทษทีนะครับหลวงพ่อผมจะสร้างโรงเหล้าไว้ข้างหน้าโบสถ์ครับ อ่ะอาจจะต้องสร้างบันไดไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้าไปสร้างบันไดข้างหน้าตรงนี้เนี่ย มัน มันมันมันขวาง มัน แคบคับแคบทางเดินมันคับแคบเกินไป ตรงนี้น่าจะเหมาะโอเค เรามาดูว่ามันมีของตกแต่งโคตรเยอะเลยว่ะเอาจริง คือแบบเยอะจัดๆอาจจะเป็นแบบอาจจะยังไม่ไม่หรูไม่หราเท่าไหร่นะครับในส่วนของโรงเตี๊ยมโรงแรกของเรานะอาจจะเป็นแค่แบบธรรมดาไปก่อนนะครับ ไม่ได้ทำแบบสวยหรู มากมาย นะครับประตู ประตูประตูเป็นประตูไม้ด้านล่างอะไรกันนะ สามารถมีประตูตรงนี้สามารถเข้าได้เช่นกันหรือว่าจะขึ้นไปตรงชั้นสองได้นะครับผมยืดขึ้นมาข้างบนให้ดูสูงๆหน่อยจะได้โดดเด่นนะครับข้างหลังมีปล่องไฟนะฮะ เผื่อแบบว่า มีเชฟทำอาหารอยู่ข้างในไงก็จะได้แบบว่ามีปล่องไฟไว้ ไว้เป็นที่สำหรับระบายอากาศนะฮะระบาย ไฟควันไฟข้างหลังปล่องไฟก็มีสองแบบด้วยอ่ะ มีครีมเนตอ๋อนี่เป็นลูปปล่องไฟแบบด้านบนไง ปล่องไฟด้านบนแล้วก็มีปล่องไฟแบบด้านข้างด้านล่างนะครับ อาจจะต้องปักป้ายหน่อยนะครับว่าตรงนี้เป็น สถานที่แบบว่านั่งดื่มกินดื่มอะไรเงี้ยนะครับปักป้ายบอกหน่อยคนเดินผ่านไปผ่านมาจะได้แบบว่า ป้ายตรงนี้เลยข้างนอกเลย มันมีส่วนที่เป็นโรง โรงสำหรับไว้ทำอาหารได้นะครับเนี่ย เราสามารถต่อเติมได้ในอนาคตแบบเยอะมากเลยอ่ะ เอาไว้เราปลดล็อกไอ้นั่นก่อนปลดล็อกเครื่องมือล่าสัตว์ก่อนนะครับเราก็จะมาทำเป็นโรงครัวสำหรับขายอาหารได้ แต่ตอนนี้ก็ทำเป็นแค่โรงนั่งดื่มก่อนแล้วกันนะครับ อ่าเป็นโรงนั่งดิ้ง แต่เป็นโรงนั่งดิ้งที่อยู่หน้าโบสถ์ โอ้โหช่างเป็นอะไรที่ลงตัวเหลือเกินนะครับ อันนี้ hop hop มันพอเก็บหรือยังเนี่ยผมไม่รู้ว่าเวลา hop อะเขาเก็บเขาเขาต้องรอให้มันแบบถึงขนาดไหนอะถึงเก็บได้แต่เรามาดูตรงนี้เนี่ย อันนี้คือคือได้แล้วใช่ไหมเขียวๆเนี่ยแล้วมันดอกมันบานแล้วนะ ดอกมันแบบผลิออกมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวรอโรงเตี๊ยมเราเสร็จก่อนนะครับผมก็เลยอยากรู้ว่าเราสามารถโยนเบียร์เข้าไปในโรงเตี๊ยมได้ไหมถ้าเราโยนเบียร์เข้าไปในโรงเตี๊ยมได้อาจจะเป็นสถานที่ทำเงินของเราเลยนะ ใช่ไหม คือโบสถ์เนี่ยเต็มความจุนะครับเต็มความจุตลอดแล้วรู้สึกว่ามันจะไม่พอที่จะรองรับนะฮะ เรามีสิ่งปลูกสร้างแค่สิ่งเดียวนะครับที่จะเป็นในโหมดของ service ก็คือการให้บริการประชาชน ประชากรของเรานั่นเองนะครับ เพราะนั้นแล้วโบสถ์เนี่ยเลยเป็นสิ่งเดียวที่เราต้องสร้างเพิ่มว่ะเพราะว่าตรงนั้นมันจุคนได้แค่สี่สิบห้าคนแต่ว่าประชากรเรามีหกสิบเจ็ด เพราะนั้นแล้วคือ เราต้องสร้างโบสถ์ ต้องสร้างโบสถ์ตรงนี้นะ อีกที่หนึ่ง จะได้อยู่คนละมุมพอดี อยู่มุมนั้นแล้วก็อยู่มุมนี้นะครับ คนละมุมใครอยู่ใกล้ตรงไหนก็ไปเข้าตรงนั้นนะฮะ ติดหอระฆังเข้าไปตรงกลางนะฮะ อาจจะเป็นโบสถ์ที่ จุคนได้เยอะกว่าโบสถ์ก่อนหน่อย เพราะว่ามีตรงนี้สองฝั่งอย่างนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้มาประดับตรงนี้นะครับ ตรงร่องตรงกลางนะฮะ ฝั่งนี้ด้วยครับ เออก็ดูเป็นโบสถ์นะใส่ไม้กางเขนเข้าไป โอเคประมาณนี้ก่อนนะครับ สร้างเลย โบสถ์ตั้งไว้ตรงนี้ Service Counter Shell Tavern Resort Tied to the Villager อ่ะ เพิ่มคนเข้ามาทำงานในส่วนต่างๆของ โรงเตี๊ยมได้นั่นเองนะครับนี่โรงเตี๊ยมเราเสร็จแล้วใช่ไหม แต่เหลือทางขึ้นนะทางขึ้นยังไม่เสร็จ โอเคเพิ่มคนเข้ามาทำงาน บาร์เทนเดอร์อืมคนชงเหล้าอะไรเงี้ยแล้วก็เอาเบียร์มาโอ้โหตั้งขายเบียร์ได้จริงๆด้วยครับ แล้วก็มีในส่วนของ อ่าข้างล่างเราเราเลือกอะไรวะ Service Counter โอเค Service Counter เนาะแล้วก็เหลือส่วน Public Lounge โอเคตรงนี้ขายเบียร์ขายไปได้แล้วว่ะเบียร์แก้วละยี่สิบห้านะครับ ถือว่าแพง แพงอยู่นะ Bad weather โอ้โหฝนตกอีก โอ้โหถาโถม ปัญหาถาโถม ในเกมนี้มีปัจจัยหลักอยู่สามอย่างที่จะส่งผลต่อค่าความสุขของประชากรของเราเลย มีปัจจัยก็คืออาหาร แล้วก็ service service ก็คือในเรื่องของ โบสถ์นะครับสถานที่ประกอบ กิจกรรมทางศาสนา แล้วก็ปัจจัยที่สามเลยคือในเรื่องของสินค้านั่นเอง สินค้าในที่นี้นะครับ มีประกอบไปด้วย พวกเครื่องนุ่งห่ม แล้วก็เครื่องประดับนะฮะและผมมาเจอสถานที่ขุดแร่นะครับ อันนี้อาจจะเป็น ที่ให้เราสามารถมาขุดแร่ได้ แล้วมันสามารถเนี่ยผมกดผมลองกดส่องดูนะครับเนี่ยมันจะมี เปิดพื้นที่สีเขียวตรงนี้ก็น่าจะหมายถึงว่า เราสามารถที่จะขุดขุดแร่จากตรงนี้ได้นะครับ เพราะนั้นแล้วผมเลยขยายพื้นที่ตรงนี้ออกมา แล้วก็ถ้าขยายอีกรอบนึง เราจะได้พื้นที่ขุดแร่ตรงนี้ เพราะนั้นแล้วแร่ตรงนี้เนี่ยอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับ ในการเอาไปผลิตทองคำอะไรสักอย่าง อันนี้คือเดาเอานะครับ แล้วมันจะสามารถที่จะเนี่ยพอเราติ๊กตรงนี้เนี่ย มันสามารถที่จะสร้างสิ่งของ Better Day are coming นะครับ โอ้โห ฝนหยุดตกเสียที <sighs> หลังจากฝนตกมานานนะครับ เนี่ยพอเรามาสร้างสิ่งต่างๆไว้ตรงนี้เนี่ย เราสามารถที่จะสร้างเป็นที่ขุดแร่ใช่ไหม การที่เขาทำเหมืองทองคำทำเหมืองแร่ดีบุกอะไรต่างๆ เขาก็ทำจากการระเบิดพวกหินพวกนี้ใช่ไหม หินภูเขาพวกนี้มันจะมีแร่อยู่ข้างใน เพราะนั้นแล้วอันนี้อาจจะอาจจะใช่ที่ที่เราต้องจำเป็นจะต้องขยายนั่นเองนะครับ พอเราขยายเสร็จแล้วมันสามารถที่จะสร้างแบบนี้ โอเค เฮ้ยมันสร้างมันสร้างได้หลายอันเลยนะเนี่ย เนี่ยสร้างตามจุดเนี้ย น่าสร้างได้สองอันปะแล้วก็อีกหนึ่ง เนี่ย <laughs> อันนี้คืออะไรวะ ก็คือแค่ตกแต่งให้สวยงามใช่ไหม โอเค อาจจะใช่วะ อันนี้ก็ถือว่าคนทำงานของเราก็ต้องเดินไกลเลยดิ เนี่ยมันไกลจากหมู่บ้าน โห มันไกลจากหมู่บ้านมากๆเลยนะเนี่ย อาจจะต้องเดินไกลลำบากหน่อยนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นหนทางเดียวที่เราจะอยู่รอดนะครับ นั่นก็คือการระเบิดแร่ระเบิดภูเขาเผากระท่อมนะฮะ เราก็สามารถที่เอาเอาแร่มาเก็บตรงนี้ได้ใช่ไหม มันมีแร่อะไรบ้างที่เราขุดได้ แร่ควอตซ์แล้วก็พวกแร่ marble และเราอาจจะมีสิทธิ์ได้เพชรได้อะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหม เพราะนั้นเราอาจจะสร้าง warehouse ไว้รอนะ โอเค ตอนนี้ Maple Deposit นะครับ นั่นก็คือที่ขุดแร่นะครับ ระเบิดภูเขาของเราเสร็จไปที่เรียบร้อย เราสามารถเพิ่มคนงานเข้ามาได้สองคนนะครับ เนี่ยเราได้แค่หินอ่อนนะ เราไม่ได้แร่อย่างอื่นเลยหรอ ในการขุดแร่ที่ภูเขานะ นี่รู้สึกว่าจะได้แค่ marble นะครับ ได้แค่หินอ่อนนะ อย่างที่บอกครับว่ามันเป็น marble quarry อ่ะ ก็คือที่ขุดแร่หินอ่อนอย่างเดียวอ่ะ โอเคครับ ใน part นี้ก็ถือว่าวางรากฐานไว้ได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะ แล้วก็ดูชุมชนของเราดูใหญ่โตขึ้นมากๆเลยครับ แล้วก็ผมได้แบ่งโซนไว้อย่างชัดเจนนะครับ ว่าแต่ละโซนเนี่ยคือโซนอะไรบ้างนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนเลี้ยงสัตว์นะครับ นี่ก็จะเป็นมีโบสถ์ขึ้นมาอีกหนึ่งหลังด้วย เป็นโบสถ์ที่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ใหญ่กว่าอันแรกนะ เพื่อที่จะช่วย support ในด้านของ service ให้กับประชากรของเรานั่นเองนะครับ มีตลาดเพิ่มมานะครับ เป็นตลาดสองฝั่ง และก็คาดว่าใน part หน้าอาจจะขยายมาตรงนี้ด้วย ขยายมาฝั่งนี้ด้วยนะครับ อาจจะเป็นสามเลยสามตลาด แล้วก็ในส่วนนี้เป็นโซนของแบบว่าอุตสาหกรรมอ่ะ มีโรงหลอมต่างๆนะครับ ซึ่งเรายังหาแร่ที่จะมาหลอม ของต่างๆไม่ได้เลยนะครับ โดยเราได้ทำการสร้างที่ขุดแร่ตรงนี้นะครับ เนี่ยก็ชาวบ้านของเราก็ขุดแร่นะครับทำนั่งร้านขึ้นไปขุดแร่อย่างจริงจังเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็เอาแร่มาเก็บตรงนี้นะฮะทำให้เรามีที่ขุดแร่โดยที่เราซื้อ เอ่อขยายพื้นที่ออกไปสองตอนนะ ขยายตรงนี้แล้วก็ไปขยายต่อตรงนี้ ทำให้สามารถที่จะขุดแร่ได้ แล้วแร่ที่เราได้มาเนี่ย ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าการขุดแร่มันอาจจะเป็นเหมือนการสุ่มสุ่มกาชา ว่าเราอาจจะได้เป็นแร่อย่างอื่นมาด้วยอะไรเงี้ยนะครับ แต่บังเอิญว่ามันได้มาแค่หินอ่อน อันนี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ในตอนที่เราสร้างเนี่ยมันมีบอกอยู่แล้วว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็น Marble Deposit นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้อ่าน Marble Deposit เนี่ยมันสามารถที่จะขุดมาได้เป็นหินอ่อน นะฮะ เพราะนั้นแล้วก็ไม่แปลกที่เราจะได้แค่หินอ่อน เห็นไหม มันก็บอกอยู่แล้วว่า produce หินอ่อนนะครับ ผมก็เลยงงเลยว่า เพราะว่าผมวางวางที่นี้นะครับ ผมสร้างเจ้าตัว Gold Smelter ไว้เพื่อที่จะ หลอมเป็นทองคำนะครับ เพราะนั้นแล้วเรายังขาด แร่ทองคำ ที่จะเอามาสร้างทองคำได้ แล้วก็ยังขาด เอ่อ อันนี้ขาดพวก อะไรนะ เนี่ย แร่ที่เป็นไอรอนน่ะ แร่เหล็กอ่ะ นั่นแหละ ก็ไม่สามารถที่จะหลอมเหล็กได้ เพราะว่าเราขาดแร่เหล็กไปอีก เพราะนั้นแล้วสิ่งปลูกสร้างที่เราสร้างใน part นี้แล้ว รู้สึกว่ายังไม่สามารถที่จะใช้งานได้ก็มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม อย่างนะครับ นั่นก็คือโรงหลอมทอง โรงหลอมเหล็ก แล้วก็ โรงสำหรับผลิตเครื่องมือนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้เหล็กนะฮะ เพราะนั้นแล้วก็คือเรายังหาแร่เหล็กไม่ได้ และก็ หาแร่ทองคำไม่ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งพอผมสำรวจดูตามแมปแล้วเนี่ย มันจะมีพื้นที่ให้ขุดแร่เพิ่มเติมอยู่ นี่อย่างเช่นตรงนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่ามันเป็นน่าจะเป็นแร่แร่เหล็กนะใช่ไหม ส่วนแร่เจ้าเมเบิลก็คือแร่หินอ่อนเนี่ย ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ใช้ประโยชน์ เพราะนั้นแล้วเราก็เอามาขายนะครับ เอาละใน part นี้ก็ถือว่าบริหารมา ได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ประชากรเพิ่มขึ้นแบบเรื่อยๆเลย ตอนนี้ เจ็ดสิบห้า เรียกได้ว่าเพิ่มขึ้นเยอะที่สุดแล้วในทุก part ที่เล่นมา บ้านเรือนของคนก็เพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะครับ มีอยู่หลายหลัง มีน้องวัวด้วยนะครับ น้องวัวก็ผลิตนมนะฮะ ให้เราเอาไปทำชีส ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมีสวนปลูก hop เพื่อที่จะเอาไปทำเบียร์ นี่ครับ เรามีเบียร์ตรงนี้ โอ้โห เรียกได้ว่าฟองฟอดสุดยอดครับ นี่คือโรงเบียร์ของเราเนี่ยก็จะมีโรงเบียร์เข้ามา แล้วก็มีที่สำหรับนั่งดื่มเบียร์นะฮะ ซึ่งเบียร์นี้ขายได้แพงมากๆเลยนะครับ นี่ถือว่าเป็นแหล่งทำเงินอันใหม่ของเราเลยนะครับ แต่ที่เนี่ยที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็คืออาหารไม่เพียงพอต่อชาวบ้านนะครับ เพราะว่าชาวบ้านเนี่ย โอ้เพิ่มมาเรื่อยๆเลยทำให้อาหารเนี่ยมันไม่เพียงพอต่อประชากรจำนวนประชากรนะครับ เพราะนั้น part หน้าเราน่าจะได้มาต่อกันในเรื่องของการหาอาหารในทุกรูปแบบนะครับ ว่าจะหาอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าขนาดปลาหาได้เป็นร้อยตัวก็ยังไม่พอ ไม่พอเลยอะเอาจริงๆเพราะนั้นแล้ว part หน้าอาจจะต้องได้สร้าง Fisher Hut แบบยาวๆเลย <laughs> สักแบบ เจ็ดแปด ที่นะครับ เพราะว่าประชากรเราก็เพิ่มมาเยอะแล้วอาจจะเอาคนมาทำงานตรงนี้ได้เยอะเหมือนกัน เพื่อที่จะได้หาปลาได้เยอะๆ อาหารจะได้พอนะครับ โอเค ใน part นี้ก็ถือว่าประมาณเท่านี้เลยกันนะครับ เราจะมาจากกันกับน้องวัวนะฮะ สุดน่ารักของเรา เฮ้ย ผมเพิ่งสังเกตว่ามีการรีดนมวัว รีดนมวัวแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยนะฮะ เรามาดูฉากรีดนมวัว เพื่อที่ เพื่อที่จะได้จากไปนะครับน้องวัวนี่ทำแอนิเมชันมาดีด้วยนะครับ ไม่เหมือนน้องแกะนะฮะ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ ก็จากไปกับวิวสวยๆ กับน้องวัวตรงนี้นะฮะ โอเค แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ Thanks for everything jingle bell บ๊ายบายครับ